Yo what's up สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับก็เนื่องจากว่าเกมมีการอัปเดตใหม่เข้ามานะครับทุกคนก็เป็นการอัปเดตเวอร์ชัน8.0.9 นะครับก็มีอะไรหลายๆอย่างเข้ามานะครับผมทีเนี้ยผมก็ได้รับคำถามมาว่าพี่ คือตอนเนี้ยผมเพิ่งเล่นเกมเนี้ยนะครับผมต้องฟาร์มอะไรบ้างพี่ผมอยากรู้ timing ในการฟาร์ม timing ในการปั้นตัวละครเดี๋ยววันจะแยกเป็น episode ให้ในเรื่องของอันนี้เดี๋ยวขอลง detail ในเรื่องของ timing การฟาร์มก่อนนะครับผมว่าเราจะต้องฟาร์มอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 ยังไงบ้าง อันนี้จะเป็นสาระที่แบบเต็ม 100% เลยนะครับผมแต่ก่อนจะไปรับฟังสาระนะครับทุกคนเราอย่าลืมนะว่าตอนนี้ทางเกมมีกิจกรรมเยอะมากเยอะเยอะแบบเยอะเลยนะผมจริงตอนนี้นะครับผมสมมติว่าเราเข้ามาในไอคอนคำว่าอีเวนต์ใช่ไหมครับแล้วก็มากิจกรรมเพื่อนๆกิจกรรมตอนนี้มีหลายอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมปิงโกนะครับผมกิจกรรมทายผลการแข่งขันนะครับผมไอกิจกรรมทายผลการแข่งขันเนี่ยใครที่เหมือนกับชอบ RTA นะครับชอบเล่นในการดูการตีคนอย่างเงี้ยอย่าลืมนะครับมีคนไทยของเรานะครับผมได้เข้ารอบนะครับผมในตัวของฝั่งอเมริกาไปเนี่ยนะครับก็คือตัวของพี่มังกี้คาร์ดนะครับหรือพี่ฟิลใครที่สนใจแบบว่าอยากจะไปเชียร์ติดขอบสนามเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ตัวของYouTube ที่มีการถ่ายทอดสดให้แล้วกันนะครับข้างล่างคลิปนะครับผมอันนี้ใครที่ชอบในเรื่องการตีคนนะลองไปดูไปเชียร์ได้นะผมพี่ฟิลนะครับผมหรือพี่ตัวของ มังกี้คาร์ดนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะโอเคทีนี้มาอัปเดตกิจกรรมต่อก่อนกิจกรรมเนี่ยจริงๆเนี่ยตอนนี้ที่มันใกล้หมดแล้วเนี่ยผมก็คือกิจกรรมต้อนรับนะครับผมการอัปเดต monster ใหม่นะครับอันนี้ใกล้หมดแล้วนะผมก็เหลือแค่ไม่กี่วันนะครับทุกคนก็กิจกรรมทำง่ายๆครับก็คือในเรื่องของการเปิด scroll เก็บสะสมแต้มเนี่ยวิธีการได้รับแต้มเนี่ยง่ายๆเลยครับผมฮะเปิด scroll ได้ monster 3ดาวขึ้นไป1แต้ม4ดาวขึ้นไป15แต้มอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งทำง่ายมากแค่เปิด scroll ก็คือครบแล้วก็คือจบแล้วนั่นเองครับง่ายง่ายมาก scroll ขาวก็ได้ scroll ส้มก็ได้แล้วแต่เราถนัดเลยนั่นเองนะครับผมก็ ตอนนี้กิจกรรมเยอะมากนะครับใครที่เพิ่งมาเล่นนะครับหรือใครที่กลับมาเล่นก็ไปทำกิจกรรมซะนะเราจะได้ตัวของทรัพยากรมาฟาร์มกันแบบบึ้มบึ้มซัมเบ้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวของ timing การฟาร์มก่อนเนื่องจากว่าตอนนี้มีตัวของ Awaken 2 มาใหม่ด้วยครับหลายคนก็สงสัย Awaken 2 เนี่ยมันต้องทำตอนไหนพี่มันต้องทำเลยไหมนะครับผมต้องบอกก่อนว่า เดี๋ยวเรื่องของ timing การ Awake เนี่ยเดี๋ยวผมทำคลิปอีกคลิปหนึ่งให้แล้วกันเนาะ ตัวของ Awaken 2 ครับหลักๆยังคงใช้เป็นคอนเซปต์เดิมก็คือแบบพวกกริมกริมไฟนะครับเหมือนเดิมนะกริมไฟนุไฟนะครับนุน้ำเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะเป็นพวกตัวของแมวลมเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผม Awaken 2 เนี่ยจริงๆไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากซะทีเดียวนะผมเพียงแค่ว่า monster ที่มันมาใหม่อย่างตัวของค้อนนะครับแล้วก็ตัวของแฟรงเกนสไตน์เนี่ยที่เป็น Awaken 2 เนี่ยมันจะหนักไปทางคอนเทนต์การตีคนอันนี้ต้องขออนุญาตเปรียบเปรยก่อนเลยแล้วกันนะครับผม มาพูดถึงคอนเทนต์การฟาร์มกันบ้างนะครับผมการฟาร์มตอนนี้เราต้องฟาร์มอะไรก่อนหน้าหลังนะครับผมตอนนี้ที่เราต้องฟาร์มก่อนนะครับผมในการฟาร์มตอนนี้ผมแอบเชียร์ไปทาง golem ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมครับ golem No 1 golem รับจบนะครับผม ทีเนี้ยทางเกมมีการอัปเดตนะครับในเรื่องของห้วงอเวจีมาไอ้ห้วงอเวจีเนี่ยนะครับหลักๆเลยนะผมมันก็จะได้ในเรื่องของหรือเป็น rune นะครับผม rune นี้นะครับผมที่เป็น rune ที่เพิ่มเติมขึ้นมาใหม่ก็คือ rune ไร้ลักษณ์ rune ไร้ลักษณ์เนี่ยมีหน้าที่คืออะไร rune ไร้ลักษณ์ในที่นี้มีหน้าที่คือกรณีที่เราใส่ตัวของ rune ครบไม่ครบเซตตัวอย่างเช่นถ้าเราใส่ stun เห็นไหมถ้าเราใส่ stun เนี่ยเราต้องใส่4เซตจริงไหมครับแต่ว่าสมมติว่า stun หรือ rune สิ้นห้าเราเนี่ยมันสวยแค่3เม็ดอีกเม็ดนึงอ่ะเราจะใส่เป็น rune ไร้ลักษณ์ได้ rune ไร้ลักษณ์อารมณ์เหมือนเปรียบเปรยเป็นประมาณว่าเป็น rune อะไรก็ได้ที่เราอยากจะใส่เข้าใจ feel เข้าใจ feeling เนาะดังนั้นเนี่ยการที่เราฟาร์มนะครับผมได้ rune ไร้ลักษณ์มาในช่วงเริ่มต้นเนี่ยก็ทำให้การใส่ rune ของเราเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเลยคือมันจะเหมือนคล้ายๆกับว่า มาต่อเติมหรือมาทำให้จิ๊กซอว์ของ rune ของเราเนี่ยมันค่อนข้างสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นตัวของโกเลมนะครับผมมังกรนะครับแล้วก็ตัวของเนโคนั่นเองนะครับผมไอ้3 rune เนี่ยไอ้3นั้นเนี่ยจะได้ในเรื่องของ rune ไร้ลักษณ์นะครับผมแต่ทีเนี้ยมันจะมีอีกอันนึงนะครับผมที่เป็น rune พิเศษขึ้นมาก็คือ rune ผนึก rune ผนึกคือ rune อะไรมันจะเป็นการผนึก rune บางประเภทที่จะทำให้ไม่เกิดเอฟเฟกต์ขึ้นมาอย่างเช่น stun เอย Nemesis เอย destroy เอยอะไรแบบนี้เป็นต้นอันนี้ตัวอย่างนะครับผมอันนี้คือความสามารถพิเศษของ rune ผนึกคือเป็นการผนึก rune ความสามารถของ rune ไว้นะครับผมทีนี้หลายคนสงสัยเฮ้ย rune ผนึก ดีจังเลยเราจะทำทีมลงดีไหมนะครับแต่ว่า rune ผนึกถ้าพูดกันตรงๆเป็น rune ที่กึ่งๆไปทาง end game แล้ว rune ผนึกเป็นทาง end game แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งต้องยอมรับจริงๆว่า rune ผนึกเนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับผู้เล่นเริ่มต้นสักเท่าไหร่ rune ที่จะเหมาะกับผู้เล่นเริ่มต้นจริงๆจะเป็น rune ไร้ลักษณ์ซึ่ง rune ไร้ลักษณ์เนี่ยมัน drop จากตัวของพวก ยักษ์นะครับผมมังกรนะครับแล้วก็ตัวของเนโครโพลิสนะครับอันนี้เราจะฟาร์มด้านไหนก็ได้ทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาพูดก่อน พอเราทำทีมฟาร์มนู่นนั่นนี่เสร็จแล้วใช่ไหมครับสิ่งที่คุณต้องทำเลยครับก็คือคุณต้องมาดูก่อนว่า ID ของเราเนี่ยเราอยากจะไปแบบ moment ไหนฟาร์มอะไรยังไงบ้างนะครับอันนี้ต้องดูเยอะนะครับแต่ถ้าเป็นผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยแอบเชียร์นะครับให้เราฟาร์มตัวของห้วงอเวจีนะครับผมให้ได้เร็วที่สุดจะดีมากไม่จำเป็นต้องเป็น B12 ก็ได้นะครับหรือไม่จำเป็นต้องเลเวลสุดท้ายก็ได้ครับให้เราฟาร์มให้ได้ในตัวของโหมด normal normal กับ hard เนี่ยมีความยากที่แตกต่างกันพอสมควรทำไมผมถึงมองว่าอย่างน้อยให้เราควรฟาร์มตัวของ OVG ได้ตัวของ OVG เนี่ยเวลาเราฟาร์มเนี่ยเราจะได้ rune ไร้ลักษณ์มาเพื่อนๆแต่ทางกลับกันถ้าเราฟาร์ม B10 เราจะไม่ได้ rune ไร้ลักษณ์นะครับเหมือนเราเสียโอกาสในการฟาร์มไปนะครับประมาณนั้นแล้วกันซึ่งทีมตัวของ ยักษ์นะครับ OVG เนี่ยไม่ยากเลยไม่ยากเลยเป็นทีมที่แบบค่อนข้างที่จะ easy ด้วยซ้ำนะผมเดี๋ยวผมจะให้ดูทีมบ้านๆนะครับทีมหนึ่งแล้วกันเนาะซึ่งต้องบอกก่อนว่า rune ผมอาจจะแน่นนิดนึงนะเพราะว่าวันเองก็เป็นผู้เล่นที่ค่อนข้าง เล่นมานานแล้วดังนั้น rune มันอาจจะแบบบึ้มบั้มซัมเบ้หน่อยอันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมมา ตอนนี้ตัวที่มาแรงมากก็คือตัวของน้องฮาปี้นะครับฮาปี้ลมอันนี้คือมาแรงแบบมาแรงจัดเลยนะผมแบบมาแรงมาก เพราะว่าทุก skill ของน้องเกราะแตกได้หมดนะครับซึ่งมันเป็นตัวของธาตุลมด้วย สามารถที่จะเอามาหยิบจับในการเล่น golem ได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะ แล้วก็ต่อมาครับอินุมืดนะครับ อินุมืดเนี่ยจริงๆ ถ้าเป็นผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยถ้าเรามีตัวเดียวก็ใส่เป็นตัวเดียวนะครับ แล้วก็เล่นเป็นตัวของแมวธาตุลมนะครับผมแมวธาตุลม จริงๆต้องบอกก่อนว่า ไอตัวของห้วงอเวจีเนี่ยครับมันไม่สามารถใช้ monster ซ้ำได้ครับทุกคน มันไม่สามารถใช้ monster ซ้ำดังนั้นเนี่ยเราใช้ตัวเท่าที่เรามีแล้วกันเนาะ ตัวอย่างเช่น อันนี้จะเป็นตำแหน่งที่ fix เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นตำแหน่ง damage เป็นตำแหน่งเกราะแตกนะ แล้วอีกจะเป็นตำแหน่งหนึ่งอาจจะเป็นตำแหน่ง buff ก็ได้ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะมีตัว heal หรือตัวอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ อันนี้คือค่อนข้างฟรีสไตล์มาก แต่ว่าวันจะอาจจะใส่เป็นตัวของน้องฟรานไปนะผม หรือถ้าใครที่ฟิลแล้วก็อาจจะใส่เป็นตัวของโทเทมได้นั่นเองนะผม แต่ว่าวันใส่เป็นฟรานแล้วกันเนาะ น้องฟรานน้องฟรานจุง ฟรานเนี่ยสามารถหากันได้ง่ายๆนั่นเองนะครับผม ฟรานนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับมา อีกตัวหนึ่งเราจะเอาเป็นตัวที่สามารถเคลียร์ damage หมู่ก็ได้อย่างตัวของโจ๊กลมก็ได้นะครับผมประมาณนี้ให้ดู rune แล้วกันนะครับ เราจะเอาเป็นโจ๊กลมก็ได้นะครับมาสาด wave ตายเนาะหรือเราจะทำเป็นการเล่นเจาะก็ได้ แต่ว่าผมจะพยายามหา monster บ้านๆให้แล้วกันเนาะ monster บ้านๆจริงๆ ตัวของน้องแฟมี่เนี่ยแฟมี่เนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้จริงๆอ่ะมันมี lead นะครับในการเพิ่ม critical ด้วยแล้วก็ตี damage ค่อนข้างแรง ก็แล้วแต่ว่าเราจะเอามาเล่นไหมคือบางคนก็มีบางคนก็ไม่มีนะครับ ซึ่งอันนี้คือสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผมแต่วันหา monster easy easy ก่อนอ่ะวันขออนุญาตใช้เป็นตัวของแซ่ลมนะครับแซ่ลมเพิ่งแจกไปน่าจะมีกันหลายคนนะครับผมแล้วก็เป็นตัวที่หาง่ายด้วยเป็น monster 4ดาวที่ค่อนข้างหาง่ายอ่ะผมจะใช้เป็นทีมนี้เนาะแล้วก็ lead ผมจะใช้ lead เป็น lead ATK นะครับผมอ่ะอันนี้เป็นทีมบ้านๆครับเรื่อง rune ก็จะประมาณนี้ครับเห็นไหม rune เราไม่จำเป็นต้อง rune ดีมากก็ได้เพื่อนๆเป็น rune ที่แบบกลางๆ rune แบบไม่ได้แย่จนเกินไป พอแบบมีเลือดบ้างอะไรประมาณนี้เป็นต้นเนาะอันนี้คือ ตัวของ rune monster แต่ละตัวนะครับผมอ่ะประมาณนี้เนาะอ่ะอันนี้คือในกรณีที่เราฟาร์มตัวของ ชั้น normal ครับ normal ตีไม่แรงเหมือนชั้น hard ครับชั้น hard ตบทีนี่ก็เจ็บเหมือนกันครับอ่ะทีนี้เวลาเราจัด pattern เนาะเราก็จะเป็นการจัดบอสนะครับเห็นไหมอ่ะ pattern คือบอสนะครับบอสเอาบอสเลยนะผมแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นบอสเลยนั่นเองครับซึ่งวิธีการเล่นง่ายๆครับผมก็คือจะค่อยๆเจาะไปทีละตัวนั่นเองครับอ่ะอันนี้ตัวของแค่ normal นะเพื่อนๆอ่ะอันนี้แค่ normal ก็ตีเจ็บเหมือนกันนะตีเจ็บเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าสำหรับผมผมมองว่าจริงๆอ่ะมันไม่เจ็บเท่า hard อ่ะ hard มันตีทีคือแบบไข่ทันแรงจัดนะอันนี้ก็ตีสบายมากๆฟาร์มแบบ easy จัดนะอันนี้จะเป็นการเล่นแบบเจาะไปทีละตัวมากกว่า ตัวของน้องฮาปี้นะครับผมตัวของน้องฮาปี้ลมเนี่ยผมใช้ใน content 3หัวด้วยดังนั้นอ่ะ speed มันอาจจะไม่ได้เร็วมากดังนั้นอ่ะถ้าจะเล่นจริงๆอ่ะตัวของฮาปี้เนี่ยเราอาจจะใส่เป็นตัวเกราะแตกอื่นแทนก็ได้อย่างเป็นตัวสลัดน้ำเนาะในกรณีที่เราอยากให้มันเป็นเปิดเกราะตัวแรกนั่นเองครับก็สามารถเล่นได้ไปเยอะนะครับสำหรับตัวของฮาปี้ธาตุลมนั่นเองนะครับผมตัวนี้เก่งนะตัวนี้เก่ง แล้วที่สำคัญคือเราต้องมีปีกด้วยไม่งั้นอ่ะเราจะอาจจะเกราะแตกได้นะครับผมอาจจะเกราะแตกแล้วโดนบอสสวนทีก็อาจจะเจ็บนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะ เนี่ยจบแล้วนะครับผมง่ายปะง่ายปะอ่ะทีเนี้ยเหตุผลที่เราต้องฟาร์มตัวของ golem เพราะว่าเราต้องการหา rune ครับเพื่อนๆเราต้องการหา rune ที่มันดีครับทุกคนอาจจะเป็น rune stun นะครับผมrune พลังงานนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของ rune เกี่ยวกับ ที่มันสามารถเบรกศัตรูได้ครับอ่ะมาให้ดูนะครับ rune ที่มีความสำคัญมากๆสำหรับตัวของ golem เนาะ rune ที่มีความสำคัญจริงๆก็คือจะเป็น rune สิ้นท่าหรือ rune stun ที่เราเรียกกัน rune พิฆาตนะครับผมแล้วก็ rune ดาบอันนี้จะสำคัญมากเพราะว่ามันเป็น rune ที่เอามาเพิ่ม damage ด้วยนะครับแล้วก็เอามาในเรื่องของการป่วน อันนี้จะสำคัญมากครับ3 rune นี้จะสำคัญมากๆเลย แต่ทีเนี้ย rune อีก rune หนึ่งที่จะมีความมีบทบาทขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือในเรื่องของ rune ฉับไว rune ฉับไวเนี่ยจะใส่ให้กับ monster ที่แบบต้องการความไวต้องการความเร็ว ถ้าเราฟาร์ม golem นะครับเพื่อนๆช่วงแรกๆเนี่ยเราจะได้ rune พื้นฐานหมดเลย เราสามารถเล่นเกมได้ดีขึ้น เราจะสามารถผ่าน content ต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับผมแต่ทีเนี้ยเราจะเริ่มมา advance แล้วนะครับเพราะว่าเราอยากจะเล่นบ่อยขึ้น เราอยากจะเล่นแบบถี่ขึ้นแบบเล่น turn บ่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ย rune ที่มีความสำคัญต่อมาก็คือ rune ดุเดือด rune ดุเดือดเนี่ยจะมีความสำคัญมาก หรือถ้าภาษาเกมที่เราเรียกก็คือ rune EX นั่นเองครับ rune ดุเดือดเนี่ยจะมีความสำคัญมากคือมันจะเป็นการที่ทำให้เราได้ turn เพิ่มขึ้น สมมติผมเล่นจบไปปั๊บเนี่ยแล้วผมจะสามารถได้ turn ต่อเลยอะไรประมาณนี้เป็นต้นครับซึ่ง rune นี้เป็น rune ที่เปลี่ยนเกมมาก ถ้าใครที่มี rune นี้อยู่มันจะสามารถลง content อย่างอื่นได้ง่ายขึ้น ตัวอย่างเช่นในเรื่องของ golem ไหมนะครับหรือตัวของการฟาร์มต่างๆรวมถึงการตีคนด้วย อันนี้จะเป็นการที่ทำให้เราผ่านด่านอะไรหลายๆอย่างได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น easy ขึ้นประมาณนั้น rune ดุเดือดนะครับหรือ rune EX ที่เราเรียกกัน Extra Turn เนี่ยเป็น rune ที่เปลี่ยนเกมนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมยันท้ายเกม ซึ่งต้องยอมรับว่าตัวของมังกรเนี่ยคนที่มาฟาร์มเนี่ยส่วนมากจะนิยมหาในเรื่องของ rune EX กันเยอะนะครับผมแล้วก็ต่อมาก็คือในเรื่องของ rune พิทักษ์ rune พิทักษ์ในที่นี้นะครับผมเราจะฟาร์มมาใส่ในเรื่องของอินุธาตุน้ำนะครับอินุน้ำ3ตัวอินุน้ำ3ตัวก็ จะเป็นทีมนี้ครับอินุน้ำ3ตัวครับหลายคนถามพี่ครับทีมนี้มันสามารถที่ยังใช้ได้อยู่ไหมจริงๆใช้ได้ครับเพื่อนๆยังคงใช้ได้อยู่แต่ว่าเป็นการใช้เอาบทบาทของน้องน้อยลงไป ตัวนี้ content หรือทีมแบบนี้นะครับยังสามารถใช้ในตัวของการฟาร์มตัวของทาทารัสได้นะครับแล้วก็หอได้ยังคงได้ใช้อยู่แต่ว่าน้อยลงเยอะพอสมควรนั่นเองสำหรับตัวของ3นุแล้วก็1แวมนั่นเองครับปัจจุบันเนี่ยคนมาลงตัวของห้วงอเวจีเยอะเพราะว่าเขาต้องการ rune ไร้ลักษณ์นะครับ rune ไร้ลักษณ์เป็น rune ที่มันสามารถใส่กับอะไรก็ได้เนาะซึ่งมันเป็น rune ที่ค่อนข้างมีอิทธิพลกับเกมมากๆอีก rune หนึ่งเลยถ้าเทียบอัตราส่วนผมมองว่าน่าจะเท่าเทียมกับ EX เลยด้วยซ้ำนะผมจริงก็เป็น rune ที่ได้รับความนิยมสูงมาก ทีนี้หลายคนก็ถามว่าเอ้ยแล้วมันจะมีทีมในการลงตัวของบอสแบบง่ายๆไหมมีนะครับผมก็จะเป็นตัวของแวมไฟแวมไฟเนี่ยเราสามารถฟิวชั่นได้ แล้วก็ rune ค่อนข้างบึ้มบัมซัมเบ้นะครับผมแล้วก็ต่อมาก็คือในเรื่องของตัวของคาวเกิลแสง อันนี้ถอน buff ได้ลดเกรดได้ ตัวนี้สารพัดประโยชน์แล้วก็อีฟิตเมื่ออีฟิตเมื่อเนี่ยเป็น monster field นะครับซึ่งสามารถที่จะเป็นการล้าง buff ได้นะครับลดเกรดได้นะครับผมเป็นตัวที่เก่งมากนะครับผมอ่ะแล้วก็อีก 2 ตัวครับเป็นกิฟฟอนไฟนะ อีก 2 ตัวจะเป็นกิฟฟอนไฟครับผมกิฟฟอนไฟในที่นี้นะครับผมมันสามารถที่จะเอามาทำในเรื่องของ monster ที่เป็นอารมณ์ประมาณว่าลดเกจแล้วก็แบบทำ damage ได้ค่อนข้างแรงนะครับผมเดี๋ยวผมใส่ rune ให้ดูแล้วกันนะครับผม เป็นตัวหนึ่งที่จะเรียกว่าเก่งเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเป็น monster 3ดาวเท่านั้นเองแล้วก็มีความสามารถเยอะเล่นได้เยอะนะครับไปได้แบบหลายที่นะครับผมตัวนี้ตัวของกิฟฟอนไฟเนี่ยผมชอบมากมันไปได้หลายที่จริงอ่ะทุกคนจริงไปหอก็ได้ไปตีคนก็ได้นะครับผมไปตีในเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆได้เยอะนะครับผมสำหรับตัวของกิฟฟอนไฟเนาะอันนี้คือตัวต่อมาแล้วก็ต่อมาครับจะเป็นตัวของผัวน้ำก็ได้นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือตัวของน้อง นี่น้องผัวน้ำหรือน้องชิวนะครับหรือไทรอนนะครับผมตัวนี้ก็ได้ครับแล้วแต่นะครับผมแต่ว่าส่วนมากนะครับผมปัจจุบันเนี่ยมีคนเล่นใน moment ของแวมน้ำเยอะแวมน้ำเยอะมากแวมน้ำเราไม่จำเป็นต้องเล่นเป็น damage ก็ได้เราเล่นเป็นตัวป่วนเพื่อนๆเราเล่นเป็นตัวป่วนแบบอารมณ์ประมาณว่าเน้นทำ damage นะครับผมประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวให้ดู rune แวมน้ำแล้วกันเนาะแวมน้ำเนี่ยจริงๆเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงมากนะณปัจจุบันนี้แล้วแวมน้ำเนี่ยอัพ skill ง่ายด้วยเพราะมันสามารถที่จะกิน ใช้ตัวที่แบบ ฟิวชั่นเนี่ยแล้วมากิน skill ได้อันนี้ตัวนี้มีความสนใจมีความน่าสนใจเยอะมากนะผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะ มีหลายตัวครับที่เอามาแทนตำแหน่งนี้ได้มีหลายตัวมากจริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมตัวของตัวอย่างแล้วกันนะครับผมตัวอย่างในการที่เอามาเล่นนะครับผมนี่ น้องแวมนะครับน้องแวมน้ำน้องแวมน้ำ ตัวนี้เทพตัวนี้เทพจริงยอมรับแวมน้ำคือเทพจริงนะผมมาครับ มันสามารถตีคีธาตุไฟ 100% ได้ครับดังนั้นไม่ต้องทำคี100ก็ได้นะเพื่อนๆนะ มันสามารถตีคีธาตุไฟได้ 100% เลยนะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่แบบลูกรักลูกรักนะครับผมแล้วก็ตัวของแม่นยำเนี่ยเราเอาไปเอาจาก artifact ก็ได้ครับแม่นยำเนี่ยเราเอาไปจาก artifact ก็ได้ครับประมาณนี้นะครับ โฟกัสแม่นยำเยอะๆนะครับแล้วก็พยายามโฟกัสในเรื่องของการตีธาตุเยอะหลายคนถามพี่ เสาอ่ะของบอสเนี่ยมันเป็นเสาอะไรเสาของบอสเนี่ยจริงๆนะครับผมพูดตรงๆว่ามันเป็นเสมอธาตุนะเพื่อนๆนะมันเป็นเสมอธาตุนะครับผมจริงอ่ะประมาณนี้อันนี้คือทีมที่สามารถเอามาลงได้ตำแหน่งนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นตัวของผัวธาตุน้ำได้เหมือนกันนะแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมว่าแวมน้ำก็ดีเหมือนกันนะครับผัวธาตุน้ำก็ดีครับแต่ว่าแวมน้ำมันได้ทำ damage ด้วยนั่นเองอ่ะมาดูกันว่าตัวของน้องเล่นยังไงทำยังไงนะผมประมาณนี้ มาขาวเกิร์ลเกตครับแล้วก็กิฟฟอนครับแล้วอีฟีเหยียบครับผมปึ๊บแล้วแวมน้ำป้าบก็ให้เห็นไหมมันเป็นการก่อแตกบวกลดเกตครับมันสามารถที่จะทำ damage หมู่ได้นั่นเองครับประมาณนี้ซึ่งตัวของแวมเองเนี่ยเราสามารถที่จะเล่นเป็นตัวของ swift ก็ได้ stun ก็ได้แล้วแต่ครับมันใช้งานได้หลากหลายมากครับทุกคนตัวของแวมน้ำนะนี่เห็นไหม ไปปั๊บนะครับติดเกาะแตกด้วยค่อนข้างดีเลยครับผมแล้วก็ทำ damage ได้แรงด้วยนะฮะ มาดูนะครับผมปีป้าบก็ให้ทำ damage ด้วยนะ แวมน้ำเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ผมรักนะปัจจุบันเนี่ยผมเล่นในคอนเทนต์ RTA เยอะแวมน้ำเล่น RTA เล่น Six War ก็มีเหมือนกันนะผมเอามาเล่นทีมคลีปนั่นเองใส่เป็น stun ก็ได้หรือเป็น EX ก็ได้แล้วแต่ความชอบของเรานะครับผม buff ก็ให้ ประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นแบบไม่ได้เป็นทีมเร็วมากครับ จะเป็นทีมแบบจะเจาะหน่อย เราจะฟีกไปทางรถเกตซะเยอะนะครับ แบบน้ำรถเกตได้ ตัวของกิฟฟอนไฟรถเกตได้นะครับผมคาวเกิร์ลรถเกตได้นั่นเองทำให้ตัวของเสาหรือตัวของบอสเนี่ยแทบจะไม่ได้ขยับเลยนะจริงๆ ทีมนี้เป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะ easy นะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพเนี่ยค่อนข้าง full นะฮะเอาง่ายๆคือไม่เคย fail แต่ว่าอาจจะไม่ได้เร็วขนาดนั้นนั่นเองนะ ก็จะนี่เห็นไหมมีการลบในเรื่องของ buff ด้วยครับมีการลบ buff พิษนะครับผมเห็นไหมลดเกตเสาไม่ได้เกตเลยครับทุกคนเห็นปะเสาไม่ได้เกตเลยนะครับผมตัวนี้ไม่ต้องทำแม่นยำแบบเปรี้ยงป้างมากก็ได้ครับเพราะว่า skill ที่3อ่ะมันมีโอกาสติดค่อนข้างเยอะนั่นเองนะผมแล้วก็สามารถทำ damage ได้ด้วยนะครับอันนี้คือภาพรวมของทีม การลงห้วง OBG ของมังกรนั่นเองนะครับผมเวลาก็ไม่ได้แย่ครับ1นาที17วิครับไม่แย่เลยนะประมาณนี้ก็ถือว่าดีนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะ แล้วก็ต่อมาครับผมก็คือในเรื่องของ Necropolis กันบ้างครับจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่ามันจะมีช่วงสุดท้าย อันนี้จะเป็นช่วงที่เราจะเริ่มไปตีคนแล้วเพื่อนๆช่วงสุดท้ายที่เราจะเริ่มไปตีคนเนี่ยคือเราจะต้องฟาร์มตัวของ rune will เยอะมาก แต่ก่อนที่เราจะไปตีคนเนี่ยเราจะต้องมาทำ content 3หัว หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นตัวของการฟาร์มBJ ที่ภาษาพวกเราเรียกนะครับก็คือตัวฟาร์ม3หัวนั่นแหละนะครับผมซึ่งไอการฟาร์ม3หัวในที่นี้นะครับมันจะต้องทำทีมเฉพาะขึ้นมา ซึ่งทีมเฉพาะนี้มันจะต้องใช้ rune เยอะนะครับซึ่ง rune หลักๆก็จะเป็น rune will rune โทสะเยอะอันนี้จะมีการลง detail เยอะนะ ถ้าตัวของ3หัวเนี่ยหลักๆเลยที่เราจะใช้ครับผมก็จะเป็นพวกวิวเยอะนะ rune will ก็คือ rune ปณิธานครับrune ปณิธานนะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของ rune ไฟเยอะเดี๋ยว rune ไฟเดี๋ยวผมจะลง detail ต่อด้วยนั่นเองครับแต่ว่าหลักๆครับเราจะใช้ในเรื่องของวิวเยอะมากนะผม rune will เยอะครับวิวมันกันในเรื่องของสถานะแดงครับเพื่อนๆสมมติเราใส่วิวเซตหนึ่งใช่ไหม ใน turn นั้นนะครับใน1 turn นั้นนะครับที่เรามีวิวอยู่เราจะไม่ได้รับ buff แดงนะมันสามารถที่จะทำให้เราเล่นอะไรได้หลายอย่างง่ายขึ้นเนี่ย rune will ผมใส่เกือบทุกตัวเลยนะจะมีบางตัวที่ผมจะไม่ได้ใส่นั่นเองครับ rune will จะใส่เยอะมากแล้วก็ที่สำคัญคือ rune โทสะครับ rune โทสะก็คือ rune ที่เป็นการเพิ่มที่ damage เนี่ย 40% ทำให้ตัวของ monster เราเนี่ยตีแรงมากขึ้นพอ monster เราตีแรงมากขึ้นเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะทำ damage ได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็การผ่านด่านต่างๆเราก็จะทำได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับผม ทีนี้หลายคนก็ถามเฮ้ยทำไมเราต้องทำตัวของ BJ ด้วยทำไมเราต้องทำตัวของทีม3หัวด้วยพี่วันคือทีม3หัวหรือทีม BJ เนี่ยตอนนี้มีการอัปเดตเข้ามาก็คือมันจะเป็นการ drop เขาอสูรนะครับแล้วก็กรงเล็บอสูรเดี๋ยวผมอาจจะลง detail เยอะนะคลิปนี้จะมีความละเอียดค่อนข้างสูงมากนะครับผมอันดับแรกนะครับผมตัวของเขาอสูรมันสามารถทำอะไรได้พี่วันนะครับผมเสาอสูรนะครับผมหลักๆเลยถ้าเป็นตัวของเขาอสูรเนี่ยกรงเล็บอสูรเนี่ยถ้าเป็นตัวกรงเล็บอสูรเนี่ยมันจะเป็นการสร้างหินลับหินลับถ้าเป็นภาษาชาวบ้านชาวช่องที่เรียกกันก็คือในเรื่องของการสร้างหินที่เอามาเสริม rune ทำให้ rune แน่นขึ้นนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของ ไอตัวของเขาอสูรเนี่ยจะเป็นการสร้างหินลับเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นที่เป็น Legend ก็เป็นสีส้มอะครับเป็นสีส้มซึ่งมันจะบวก stat เยอะมากกว่าสีม่วงถ้าเป็นตัวของLegend เนี่ยก็คือต้องใช้เขาอสูรแต่ถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยจะใช้ตัวของกรงเล็บอสูรซึ่งมันมีโอกาสที่จะได้เกรดที่สูงกว่าเป็นสีม่วงหรือจะเป็นสีส้มไปเลยนั่นเองครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวของเขาอสูรเนี่ยจะเป็นการันตีเลยว่าจะได้สีส้มแน่ๆ 100%นะครับประมาณนี้เป็นต้นนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าการฟาร์ม3หัวหรือการฟาร์ม BJ เนี่ยสำคัญมากนะครับมันทำให้ rune ของเราแน่นขึ้นเต็มขึ้นดีขึ้นนะครับแล้วก็เราจะสามารถผ่านคอนเทนต์อะไรต่างๆได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับการที่เล่น3หัวเนี่ยทำให้เราฟาร์มได้ง่ายขึ้นในหลายๆอย่างนะครับแล้วก็เป็นจุด เริ่มต้นหรือเป็นจุดต่อเพราะต่อจากการที่เราจะไปตีคนเพราะตีคน rune เราต้องแน่นจริงปะเพราะเราเล่นกับคนนะครับผมดังนั้นเนี่ยตัวของ Necro จะสำคัญมากเพราะว่า Necro อ่ะมัน drop ในเรื่องของ rune นะครับ Necro อ่ะมัน drop ในเรื่องของ rune โทสะแล้วก็ rune will ซึ่งคนจะนิยมฟาร์ม rune เนี้ยในการที่จะเอามาเล่นในคอนเทนต์3หัวนั่นเองนะครับประมาณนี้ซึ่ง Necro เนี่ยจะเป็น part เปลี่ยนต่อเขาเรียกว่าเป็นการฟาร์มเปลี่ยนถ่ายที่จะไปในกรณีที่เริ่มไปตีคนแล้วถ้าจะพูดกันแบบนี้ก็คงไม่ได้แบบดูเวอร์หรือดูแย่เกินไปนะครับผม ทีนี้หลายคนก็ถามเมื่อกี้เห็น rune fight เนาะหรือ rune ต่อสู้ rune fight หรือ rune ต่อสู้เป็น rune ที่สำคัญมากๆนะครับเป็น rune ที่สำคัญมากๆในการที่เราจะเอามาเล่นในคอนเทนต์3หัว rune นี้จะเป็น rune ที่สำคัญมากจะเอามาเล่นในคอนเทนต์3หัวหรือจะเอามาคอนเทนต์ทำให้เราฟาร์มไวขึ้น rune fight มีบทบาทคือถ้าเราใส่ครบ2เซตมันจะเป็นการบวก ATK เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 8% ซึ่งถือว่าเยอะนะ 8% ถือว่าเยอะมากๆนะครับทุกคนถ้าสมมติในกรณี monster ตัวหนึ่งสามารถใส่ได้ทั้งหมด6ช่องหรือเป็นพูดง่ายก็คือ3เซตอันนี้จะบวกไปทั้งหมด 24% แล้วนะ ATK ของเราจะบวกเพิ่มขึ้นถึง 24% สมมติว่าในทีมของเราเนี่ยเราใส่ตัวของไฟเนี่ยนะครับหรือ rune ต่อสู้เนี่ยไปราวๆนะครับผมประมาณสักแถวๆ10เซตเนี่ยมันก็จะบวกตัวของ ATK เนี่ยเป็น 10-80% นะครับทำให้การตี damage ของมันเนี่ยตีแรงมากขึ้นดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีความนิยมมากๆในการที่เราจะทำในเรื่องของทีมฟาร์มที่ไวขึ้น rune fight จะเป็น rune ที่ได้รับความนิยมสูงในการฟาร์มมากๆอันนี้เป็น rune ที่สำคัญมากนะแล้วก็เวลาที่เราเล่นทีมเร็วหรือเล่นทีมที่ต้องการ damage หนักๆเนี่ย rune fight จะมีบทบาทที่เยอะมากๆนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นจิ๊กซอว์นะครับที่ต่อมาก็คือโกเลมก่อนมังกรเนโคแล้วก็จะเป็นตัวของโถงวิญญาณนั่นเองครับจะค่อยๆเรียงมาแบบนี้นั่นเองนะครับผมทีเนี้ย rune fight ถ้าเราไม่ฟาร์มอ่ะได้ไหมจริงๆได้ครับแต่ว่าเราต้อง craft ด้วยการ craft เนี่ยมันจะมีระบบการ craft เนี่ยมันจะเป็นอาคารก่อสร้างเนาะอาคารก่อสร้างมา craft ครับถ้าเราต้องการในเรื่องของ rune fight ถ้าเป็นเกรดต่ำเน้นนะครับถ้าเป็นเกรดต่ำนะครับส่วนมากคนจะใช้เกรดต่ำเยอะเพราะว่าถ้าเราไปฟาร์มในเรื่องของ พวก BJ หรือเป็นฟาร์ม3หัวเนี่ยมันไม่ต้องใช้แบบ rune fight ที่แบบมหาศาลขนาดนั้นมาใช้เกรดต่ำได้หรือเป็นเกรดเป็น rune สีเทาได้ซึ่งเราสามารถ craft ได้และไอการ craft เนี่ยเราจะต้องได้สัญลักษณ์แห่งวิญญาณมาไอสัญลักษณ์แห่งวิญญาณเนี่ยเราจะสามารถฟาร์มได้ในตัวของโถงวิญญาณ B5 หรือ stage ที่ 5 ขึ้นไปนะครับตอนนี้เกมมีการอัปเดตนะครับถึง stage ที่ 12 แล้วนะครับผมซึ่งวันกำลังทำไกด์ทีมอยู่นะครับผมก็มีการลองผิดลองถูกอยู่หลายหลายขั้นตอนนะครับผมเอาเป็นว่าผมกำลังทำไกด์ให้อยู่นั่นเองครับสำหรับตัวของโถงวิญญาณนะค่อยๆไล่เรียงกันไปนะครับผมอันนี้คือตัวของโถงวิญญาณนะครับทุกคนก็ถ้าเราฟาร์มโถงวิญญาณปั๊บเราก็จะได้สัญลักษณ์มาสัญลักษณ์มาเราก็จะเอาไป craft rune ต่อนั่นเองนะครับประมาณนั้นเป็นต้นซึ่งตอนนี้ถ้าฟังมาถึงตอนนี้ เพื่อนๆจะมีทีมฟาร์มครบแล้วนะเพื่อนๆจะมีทีมฟาร์มครบแล้วครับผมเพื่อนๆจะมีทีมฟาร์ม golem มังกร necro ตัวของไอ โถงวิญญาณนะครับแล้วก็3หัวนะครับเพื่อนๆจะมีทีมฟาร์มครบแล้วทีเนี้ยบทบาทต่อไปเพื่อนๆก็จะเริ่มไปถลุงแบบในเรื่องของ BJ หรือถลุงในเรื่องของการตีคนซิกวอลกิวอล RTA มากขึ้นนี่จะเป็น part ต่อไปซึ่งอันนี้เป็นเพียงแค่การไล่เรียงไทม์ไลน์เฉยว่าเราควรฟาร์มอันดับอันไหนอันแรกอันไหนอัน2อันไหนอัน3อันไหนอัน4ทำไมเราต้องฟาร์มอันดับนี้อันดับที่1ด้วยมันมีเหตุผลอะไรรองรับนี่เป็นคลิปที่น่าจะตอบโจทย์ที่ครบที่สุดนะครับผมสำหรับในเรื่องของการเรียงไทม์ไลน์ในการฟาร์มทุกอย่างมีเหตุผลของมันครับดังนั้นคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ผมมองว่า น่าจะได้ประโยชน์นะครับผมน่าจะได้ประโยชน์แล้วถ้าใครที่อยากให้มี episode ที่2ขึ้นมา กดบวก2ให้หน่อยนะครับผมเราจะได้รู้ว่าคนอยากตาม episode ที่2ขึ้นนะครับแล้วก็อยากจะให้ทำคอนเทนต์อะไรคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมเราจะได้มาทำให้ตัดเต็มๆนะครับผมสำหรับตัวของเกม Summoners War ของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว See you next time จ้ะบ๊ายบายครับผม